ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้า Excel นะครับ การทำตาราง ไปที่ปุ่มเริ่ม Start ตรงนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งนะแล้วก็ไปที่โปรแกรมตรงนี้นะครับในโปรแกรม แล้วก็เลื่อนมาที่คำว่า Microsoft เอาเห็นไหม Microsoft Office เนี่ยนะฮะ Microsoft ตรงนี้นะก็จะเห็น Microsoft Excel นะครับ ตรงนี้กดเข้าไปเลยนะนี่ Excel การทำตารางครับ นี่คือการเข้า Excel ง่ายๆนะครับ